พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ กำลังบารมี พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดทับกระดาน จังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม สวดคาถาจักรพรรดิ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสจักรพรรดิสว่างผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา แผ่พลังงาน ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี และโดยรอบ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทิน หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมีณวัดแห่งนี้ ตลอดจนได้เข้ามากราบไหว้ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดทับกระดาน จังหวัดสุพรรณบุรี ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมบุญตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีและโดยรอบ ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทิน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ